เลิกงานแล้วครับ กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับผม โอ้ แบบนี้โทษครับ เพิ่งเลิกงานครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันดีๆ ของใครอีกหลายคนครับ ที่สำหรับคนที่เขาใช้แรงงานเนาะครับเนาะ อย่างเช่นตัวผม ได้หยุดพักผ่อนครับ ที่ทำงานประจำเนาะ แต่สำหรับตัวผมนี่มันจะไม่มีกำหนดครับ เพราะทำงานของตัวเอง จะไม่มีกำหนดว่าวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรแต่เขาแล้วครับ ลูกค้ามาตอนไหนก็ทำตอนนั้นแหละ นี่ก็เพิ่งเลิกงานครับ นั่งพักผ่อน เชื่อมเหล็ก ตัดเหล็กครับวันนี้ ตาก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ ตา <laughs> เชื่อมเหล็กเยอะ พรุ่งนี้ก็เหลือเชื่อมเหล็กอีกนิดนึง ไม่รู้ว่าจะเสร็จไหม แล้วก็จะมีงาน อุ้ย โทษครับ แล้วจะมีอุปกรณ์ทาสีต่อครับ อันนี้ก็เป็นชุดสีที่จะมา ผมทำโครงเหล็กโซลาร์เซลล์ครับ ที่ตั้งแผงเหล็กโซลาร์เซลล์ให้เขา แต่ว่าปกตินี่ผมก็ทำงานช่างซ่อมรถจักรยานยนต์นี่แหละครับ ว่าอะไรคุณ พอดีแม่บ้านออกมาเรียกครับเมื่อกี้นี้ <laughs> พูดถึงไหนแล้วก็เลยลืมเลยครับที่นี่ โอ้ กำลังพูดเพลินพูดคล่องเลย ทีแรกว่าจะตั้งโครงเหล็กให้เสร็จครับวันนี้ เหล็ก ว่าจะตั้งโครงเหล็กให้เสร็จ ฝนตกครับวันนี้ แต่ว่าก็ตกไม่แรง อากาศพอครึมๆ อากาศก็มัวๆ ก็ใช้ได้ครับ นี่ก็เพิ่งเก็บของครับ เพิ่งเก็บของ จะกำลังจะปิดบ้านปิดช่องครับ บ้านช่องก็รกครับ เดี๋ยวนี้ อยู่ข้างบ้านก็รกกิน ทำไงก็ไม่สะอาดสักทีครับ กล่องก็ขาวก็ว่าจะเอาไว้ปลูกต้นไม้ก็ยังไม่ทันได้เอาไปลงเลยครับ คือจะเตรียมไว้ก่อนครับ เพราะว่างานซ่อมมันก็เข้ามาเรื่อยๆ เนาะ มันก็ถึงไม่มีมากดอก แต่ว่ามันก็พอมีเรื่อยๆ ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับ พรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันพักผ่อนเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ เลิกงานมาก็ย้อนมาดูคลิปเก่าๆ ก็เห็นพี่ๆ น้องๆ มาให้กำลังใจก็พอมีแรงครับ ขอบคุณหลายๆ นี่แหละคนเราตื่นมาก็ทำมาหากินนี่แหละครับ มีอะไรทำเราก็ทำกันไปครับ มีน้อยได้น้อยก็ช่างมัน ขอเราอย่าไปท้ออย่าไปทุกข์เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ การทำกับข้าวกับน้ำของผมก็ ผม <laughs> เป็นคนทำกับข้าวไม่เก่งครับ แต่ว่าก็ทำบางทีมีเวลาว่างมีจังหวะว่างทำแค่กินกินกินแล้วก็รีบมาทำงานครับ ช่วงจังหวะทำก็คือเวลาว่างของผมครับ ก็เลยทำคลิปลงให้พี่ๆน้องๆได้เห็นได้ชมครับ มีพี่คนนึงให้กำลังใจมาบอกว่าทำคลิปทำกับข้าวกับน้ำเนี่ยดีนะ มียอดวิวเยอะนะ โอ้ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ดูแล้วให้กำลังใจผมครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วนะผมก็ทำไม่อร่อยหรอก ก็ผมก็ทำกินครับ ชอบทำกิน ไม่ชอบไปซื้อแกงถุงกินครับ แกงถุงผมกินไม่ถนัดครับ ผมชอบอาหารแบบทำแบบคนพ่อแม่สมัยก่อนครับทำแกงป่าแกงอะไร มือดำหน่อยนึงครับ <laughs> ทำแกงป่าแกงอะไรครับ แกงกะทิแกงตลาดผมไม่ค่อยสันทัด ไม่ใช่ว่าเขาไม่อร่อยนะ ของเขาอร่อยครับ แต่ว่า ผมเคยกินอย่างนี้มาตั้งเล็กตั้งน้อยครับ เคยอยู่ต่างจังหวัดเคยอยู่บ้านนอกคอกนาอย่างนี้เนาะก็เลยกินกันแบบนี้ ผมก็เลยชอบของผมแบบนี้ทำเองนี่ เราขาดหวานเราเติมหวานเราขาดเค็มเราก็เติมเค็ม ขาดเปรี้ยวก็เติมเปรี้ยวครับ มันก็ถูกใจตัวเองดี แล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะ มันออกจากกระทะใหม่ๆออกจากหม้อใหม่ๆครับ มันก็เลยกินอร่อยกับข้าวร้อนๆสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆน้องๆพักผ่อนอย่างมีความสุขเด้อครับ เด้อขอบคุณสำหรับกำลังใจครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม